ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
มาร์คนี่มาเล่นที่นี่นานยัง
ประมาณได้ ห้า ปีแล้วครับ
ห้าโอ้แล้วรู้จักโค้ชอั๋นได้ไง
เอ่อ รู้จักได้จากทางเฟซบุ๊กครับ
อ๋อเหรออ่ะแล้วขอมาเล่นเลยเหรอ
ก็สมัครครับ สมัครเรียนครับ
อ๋อเหรอชอบบาส
ชอบมากครับ
อ๋อเหรอโอเคแล้วมาซ้อมโค้ชอั๋นนี้หนักไหม
ก็แล้วแต่ ถ้าใกล้ ๆ แข่งเนี่ย ก็คือจะซ้อมหนักหน่อยครับ
อ่า
แต่ถ้าเล่นปกติก็คือใจดีครับ
อืมคิดว่ามาซ้อมนี่เราได้ได้อะไรเป็นหลักๆในการเล่นบาสจากที่นี่
ได้ความสนุก ได้เพื่อน
อืม
แล้วก็ได้ทดสอบฝีมือตัวเองด้วยครับ
อืม
พอลูกได้มาเรียนแล้วนะคะ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของเขาบ้างไหมคะ
ก็เห็นค่ะ ก็คือเขาก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าเอ่อมีสมาธิมากขึ้น
อืม
มีความตั้งใจ และที่สำคัญมากที่สุดคือรูปร่างที่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เขาก็จากเด็กอ้วนก็ผอม
อ๋อค่ะ
ผอมแล้วก็สูงขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อน
ค่ะ มีเพื่อนมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่ล่ะคะ
ก็นอกจากรูปร่างที่เปลี่ยนไปแข็งแรงขึ้นอะนะคะ เขาก็ทักษะทางสังคมเขาดีขึ้นชัดเจนค่ะ
อืม
พอดีตอนแรกเขาเป็นลูกคนคนเดียวอะค่ะ ก็จะเอาแต่ใจนิดๆตามภาษาของลูกคนเดียว แล้วก็แบบพอมีเพื่อนเยอะๆ แล้วครูอั๋นเนี่ย เวลาครูอั๋นเอิ่มสอนเด็กอะค่ะ ตอนจบอะครูอั๋นจะสอนเรื่องทักษะสังคมให้ด้วย แล้วเขาก็จะเอาสิ่งที่ครูอั๋นสอนอะไปเล่าให้แม่ฟัง
อืม
แล้วเขาก็มีเพื่อนเยอะขึ้น เข้ากับเพื่อนได้ แล้วก็ทักษะสังคมเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ คุณเขาเพิ่งเรียนได้แค่สองปีเอง รู้สึกว่าเขาโตขึ้นมากๆเลยค่ะปีนี้
โอ๊ย เด็กเยอะมากเลยนะคะ แล้วเด็ก
ครับ
ๆ เหล่านี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างคะ?
เด็กๆที่มาฝึกกีฬาบาสส่วนใหญ่มาจากทุกโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีทั้งทุกเพศทุกวัยเลยมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ส่วนใหญ่ที่มาพ่อแม่ก็จะบอกว่าอยากให้ลูกเลิกเล่นเกม
อืม
ค่ะ
ลูกมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น ลูกมีปัญหาเรื่อง ไม่อดทนไม่แข็งแรงพูดไม่ฟัง
อือฮึ
สารพัดสารเพปัญหาที่เจอผมบอกเดี๋ยวผมแก้ให้ผม
ต้องเอากีฬามาบำบัด
อืม
ใช่ครับต้องใช้
เรียกว่า
<chuckles>
บาสเกตบอลบำบัดอ่า
ใช่ ก็เรียกว่าเป็น เอ่อ การบำบัดเด็กด้วยใช้เอ่อ
ใช่ครับอืม
ให้เล่นกีฬากันเนาะอ้อ
กีฬา ใช่ เออก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของ ของผู้ปกครอง
อ้อ
แอบเห็นรูปเต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
มีดาวเด่นเกิดขึ้นนี่ปั้น ปั้นเด็กในวงการบาสมากี่คนแล้วครั
ปั้นมา
บ? <chuckles>
ถ้าเป็นตัวเด็ดๆต่อปีน่าจะประมาณห้าถึงสิบคนนะครับที่
ก็ไม่
ค่ะ
เข้าไปที่กรุงเทพแล้วก็หลายๆโรงเรียนที่ได้
น้อยนะ อา
อ๋อ
ทุนเราก็จะพยายามให้เขาแข่งทั้งปีไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดรอบๆเป็นหนองคายขอนแก่นหรือในอุดรเราจะส่งหมดเพราะว่าถ้าเด็กได้ฝึกแล้วเราต้องเอาไปลองสนามแข่งกับเขานะครับ
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ใส่รถกระบะผมไป
อืม
ค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าอยู่ต่าง ๆ นี้ มีใครซัปพอร์ตบ้างอะ?
ค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่บางครั้งก็มีผู้ปกครองครับบางครั้งถ้าไม่มีเราก็บอกว่าเอาเงินของที่นี่เพราะว่าที่นี่เราก็
ครับ
อืม
พยายามช่วยเหลือถ้าไม่มีผมก็เอาเงินของผมนี่แหละ
อือฮึ
พาเด็กๆไป
อ๋อต้องชัก อเนื้อตัวเองด้วยเหรอคะ?
ครับ ครับ พาเด็กกินข้าวเติมน้ำมันรถผู้ปกครองบางทีก็อาจารย์ครูแม่ช่วยนะห้าร้อยแม่ช่วยนะร้อยหนึ่งเพราะว่าแข่งทีหนึ่ง
อืม
อืม
เงินที่ใช้ในการแข่งไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ห้าพัน
อืม ไม่น้อย
อ๋อค่ะ
ครับเงินรางวัลได้มาก็ประมาณสองสามพันโดยประมาณนี้แหละครับ <chuckles>
อ่า และที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทุกคนก็เจอสภาพปัญหาของสถานการณ์โควิดอะนะคะ
ครับ
แล้วสนาม เอ่อ บาสเกตบอลเนี่ยต้องปิด เพราะว่าเขาจะแบบว่า
อืม
Social Distancing ใช่ไหมคะ ทำยังไง มีปัญหายังไงบ้างไหมคะ?
ก็ก็นับว่าเป็นวิกฤตน่าจะเป็นวิกฤตของทุกคนนะครับที่ในช่วงโค
อืม
ค่ะ
วิดตรงนี้ก็ปิดไม่มีคนเลยครับเงียบ
เด็ก
เราก็พยายามประคองก็จนมีเด็กมาบางส่วนเราจนบอกว่าเด็กอย่าเล่นเลยบาสเราไปหาทำอย่างอื่นดีกว่า
ค่ะ
ครับก็เลยชวนเด็กๆเนี่ยว่าของกินของพวกเราเนี่ยที่ครูสะสมไว้ในในห้องเนี่ยเราออกไปหาแจกคนที่เขาไม่มีกินดีกว่าไหมผมก็เลยพาเด็กๆออกไปแจกของคนจนคนจรคนยากไร้ในช่วงโควิด
อืม อ๋อ
ช่วงนั้นรู้สึกท้อไหมคะ?
ก็คุยกับแฟนอยู่ครับว่าถ้าเราใช้เงินหมดเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันคงจะได้ขายกับข้าวออนไลน์กันไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่าก็
อืม
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำกันนะครับช่วงนั้น
อืม
จริง ๆ แล้วมันมีจุดท้อ เอ่อ ในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการทำงานตรงนี้เนี่ยอยู่พอสมควรใช่ไหมคะ เพราะว่าเท่าที่ฟังทาง
ครับ
เอ่อ ทางคุณพรเทพเคยไปปรารภกับทางคุณพรเทพไว้ อยากให้เล่านิดหนึ่งได้ไหมคะ?
ครับ อยู่ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะโดนหลายอย่าง
อืม
มันมันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับที่เราได้ได้เปิดขึ้นมามันก็อย่างที่คำถามว่าเราจะสู้เขาไหวไหม
อืม
เราจะมีความสามารถแบบเดิมไหมเพราะว่าผู้สนับสนุนเราจะมีไหมเราก็ไม่มีเหมือนกับเราอยู่คนเดียวตัวคนเดียวที่เราจะเริ่มก็มาประทับใจที่ผู้ปกครองส่วนหนึ่งที่เราได้คุยด้วยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาลูกๆมาฝากไว้สตาร์ทมาสิบคนเขาบอกว่าให้คนละห้าร้อยพันหนึ่งเพื่อให้เราอยู่ต่อให้ได้อะไรเงี้ยครับผมแค่นั้นผมก็รู้สึกว่านั่นแหละคือแรงที่ผมทำให้ผมลุกขึ้นมาได้จริงๆตอนนี้ที่ทำอยู่นี่ก็ก็พอสมควรเลยว่าค่าใช้จ่ายในส่วนของเงินเดือนพนักงานเนี้ยหลักพันหมดทุกคนครับ
อืม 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 อื
แต่ก็พยายามสู้และพยายามอยู่กับมันเราก็บอกทุกคนทั้งๆที่ตัวเองก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน
อืม
อืม
<chuckles> ที่บอกว่าเออหลักพันมันต้องอยู่ให้ได้นะถึงเงินเดือนเราจะไม่ถึงหลักหมื่นแต่ก็เราได้ทำเพื่อเด็ก
แฟนเข้าใจไหม
แฟนทีแรกเขาก็ไม่ชอบเล่นบาสหลังๆเขาก็สนุกสนุกไปกับบาส เหมือนกับว่าผมก็ไปเปลี่ยนเขาให้เขาเป็นคนรักบาสขึ้นมาครับแต่เขาก็น่าจะเข้าใจว่าทำ
ค่ะ ค่ะ
ดี
ตรงนี้มันไม่ได้ไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินเยอะแต่แต่ก็เหนื่อยเหนื่อยแน่นอนว่าทุกๆสิ้นเดือนที่กางบัญชีมาปุ๊บอ่ะเงินเดือนมาแล้วคนละหกพันเจ็ดพัน
ค่ะ
<chuckles> ก็ต้องแบบ
เออ
ทั้งเดือนเราจะใช้กันยังไงแต่ผมก็บอกว่าเราต้องสู้นะ
อ๋อมันเป็น Fixed cost อะเนาะ
ครับ
ครับ
เออ ที่เราจะต้องเจอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับแต่แต่ก็ไม่เป็นไร
ดูแบบเหมือนโค้ชอั๋นทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ได้กำลังใจมาจากที่ไหน ในการที่เราแบบว่าต้องแบบ เอ่อ ทำตรงนี้ที่ว่าเราจะต้องรับภาระอะไรหลาย ๆ อย่าง ต้องเจอปัญหามากมาย แต่มาด้วยใจ กำลังใจเนี้ยได้มาจากไหน?
กำลังใจถ้าให้มองย้อนกลับไปวันแรกที่ผมเริ่มที่นี่ที่เด็กสิบคน
อืม
รอยยิ้มของเด็กสิบคนนั้น
อืม
สิบคนที่อยู่กับผมในครั้งแรกนั้นก็คือกำลังใจที่ทำให้ผมสู้ถึงแม้ว่าจะไม่ไม่มีอะไรเพราะว่าเดือนแรกๆทำผมได้เดือนละพันสองพันผมก็ทำสู้มาจนครบปีหนึ่งเงินถึงจะได้ขยับขึ้นทุกวันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ากี่รอยยิ้มนี่แหละคือกำลังใจที่ผมเห็นอยู่ถ้าผมได้เห็นเขาได้จับลูกบาสแล้วเขายิ้มเมื่อไหร่ผมก็มีชีวิตต่อได้
ค่ะ ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
เริ่มต้นจากการชอบในกีฬาชนิดนี้นะครับ แล้วมาเป็นนักกีฬาเดินตามฝันตัวเองจนวันนี้สามารถเดินทางมาเป็นโค้ชบาสเกตบอล
อืม
การเป็นโค้ชนะครับ คือผู้ให้ครับ ให้ทั้งความรู้ ให้กำลังใจ
ใช่
และยังให้โอกาสกับเด็กๆน้องๆครับ ให้เขาสามารถเดินตามฝันของเขาให้ได้มากที่สุด ผมรู้สึกภูมิใจในตัวน้องจริงๆครับ
อืม พี่เห็นด้วยเลย ใช่แล้วล่ะเจอรี่ แล้วบางทีเนี่ยนะ พี่มองดูว่า ถ้าหากว่าโค้ชอั๋นเนี่ยนะ
ครับ
เขาเป็นผู้เล่นอย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะต้องเก่งเพียงแค่คนเดียวใช่เปล่า
ครับ
แต่พอที่ว่าเขาเนี่ยนะมาเป็นผู้ให้ แล้วก็มาเป็นผู้ที่สอนให้กับนักกีฬาบาสเกตบอล ทำให้คนเนี่ยเก่งเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในวงการกีฬานี้
อืม ครับ
อ้อ
อื้อฮือ ใช่ครับ
อันเนี้ยพี่กำลังจะบอกว่าเขาแหละคือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเรา อา
ใช่ครับ และวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับ
ค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ นี่
อย่าลืมนะครับ <chuckles>
อะทำไม ทำไมอย่าลืมอะไร ลืมไปแล้ว
ค่าค่าตัวครึ่งๆครับ <laughs>
ขอขอบคุณ โรงแรมเบลแกรนด์ อุดรธานี โทรศัพท์ ศูนย์สี่สอง สองหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กำลังใจถ้าให้มองย้อนกลับไปวันแรกที่ผมเริ่มที่นี่ที่เด็กสิบคนรอยยิ้มของเด็กสิบคนนั้นสิบคนที่อยู่กับผมในครั้งแรกนั้นก็คือกำลังใจที่ทำให้ผมสู้นี่แหละคือกำลังใจที่ผมเห็นอยู่ถ้าผมได้เห็นเขาได้จับลูกบาสแล้วเขายิ้มเมื่อไหร่ ผมก็มีชีวิตต่อได้
ใจเหมือนพ่อที่สู้ทน พร้อมเริ่มวันใหม่